สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำ สูตรสิบบนสี่สูตรชนตัวเดียวนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณาดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เอาละครับก็ลุงเนียงก็ขอบอกก่อนว่า พรุ่งนี้อย่าลืมติดตาม สรุปสองตัวบนนะครับก็จะมีสามตัวด้วยนะครับ สรุปสองตัวบนพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ สิบบนสี่สูตรชนตัวเดียวนะครับเอามาให้ท่านผู้ชมนั้น ได้รับชมกันและก็ นำไปพิจารณานะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียม เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ อ้าว เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ลุงเนียงก็จะ บอกเฉพาะผลการคำนวณ แต่ละสูตรแล้วก็ชนตัวไหนเท่านั้นแล้วก็ผลออก ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับส่วนวิธีการคำนวณ ไปดูช่วง ท้ายๆนะครับ อ่ะมาดู งวด แรกก่อนว่า สูตรที่หนึ่งก็คือได้หกหนึ่งนะครับผลการคำนวณนะครับ สูตรที่สองได้ สี่หกแปดสูตรที่สามได้ แปดหก สูตรที่สี่ได้หกแปดเก้านะครับ ทั้งสี่สูตรนะครับ ชนกันที่หกตัวเดียวนะครับ ก็คือหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับชนกันที่ หกตัวเดียวทั้งสี่สูตรนะครับ ผล สองตัวบนที่ออกก็คือ หก เจ็ดนะครับหก เจ็ดหลักสิบ ก็คือหกนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบนะครับสิบบนปักหลักสิบบนนะครับอันนี้จำไว้ให้ดีนะครับ จะได้ไม่หลงลืม ลุงเนียงนี่หลงลืมบ่อยนะครับ เดี๋ยวพูดผิดพูดถูกบางครั้งเออเป็นเพราะความแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เอา ดูข้อต่อมาเลยไอ้งวดต่อมาเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ห้าสูตรที่สองได้ศูนย์สองสี่สูตรที่สามได้ศูนย์แปด สูตรที่สี่ได้แปดศูนย์หนึ่งนะครับก็ ผลการคำนวณชนกันที่ ศูนย์ตัวเดียวสี่ สี่สูตรนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับ สี่ ต่อมาสองตัวบนก็ออกศูนย์หกนะครับหลักสิบก็คือศูนย์นะครับ ชนตัวเดียว นะครับ ชนแล้วก็มา งวดนี้ขอให้มานะครับ จะได้ เอฟ ซี จะได้ ร่ำรวยกันนะครับ อ่างวดต่อมา สูตรที่หนึ่งได้หกหนึ่งสูตรที่สองได้หกแปดศูนย์ หกสูตรที่สามได้หกแปดสูตรที่สี่ได้สี่หกเจ็ดนะครับ ทั้งสี่สูตรชนกันที่หกตัวเดียวนะครับ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตรสี่สูตรนะครับชนหกตัวเดียวนะครับ ต่อมา สองตัวบนที่ออกก็คือ หกสองนะครับหลักสิบก็คือหกนะครับ อ่ะทีนี้มาดู งวดต่อมาเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หกหนึ่งสูตรที่สองได้หกแปดศูนย์ สูตรที่สามได้แปดหก สูตรที่สี่ได้หกแปดเก้า ทั้งสี่สูตรชนที่หกตัวเดียวอีกครับหกตัวเดียว ก็สูตรที่สี่ได้หกสูตรที่สามก็หก สูตรที่สองก็หกสูตรที่หนึ่งก็หกนะครับ ต่อมาสองตัวบนก็ที่ออกก็คือหกห้านะครับหลักสิบก็คือหกนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งหก สูตรที่สองได้สองสี่หก สูตรที่สามได้หกสี่ สูตรที่สี่ได้หกแปดเก้านะครับ ทั้งสี่สูตรชนตัวเดียวที่เลขหกนะครับ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร สี่สูตรนะครับ ต่อมาสองตัวบนก็ออกก็คือหก สองนะครับ หลักสิบก็คือหก ก็เข้าที่เลขหกนะครับ อ่ะทีนี้มาดูงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ อ่ะ สูตรที่หนึ่งนะครับใช้ หลักหน่วยบนนะครับหนึ่งครั้งบวกกับหลัก สิบ ล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกห้านะครับ เช่น สอง หนึ่งครั้งก็ได้สอง ศูนย์ หนึ่งครั้งก็ได้ศูนย์ สองบวกศูนย์ ได้สอง สองบวกหนึ่งก็ได้สามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สามบวกห้าก็ได้แปดนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง ใช้หลักแสน หกครั้งนะครับ บวก กับหลักร้อย ห้าครั้งนะครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ ก็ได้สี่ เก้า ห้า สี่สิบห้าก็ได้ห้า สี่บวกห้าก็เป็นเก้านะครับ เก้าบวกสองก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามใช้หลักแสนสามครั้งนะครับ บวก หลักพันสองครั้งแล้วก็มาบวกกับหลักหน่วยหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกกับหลักหน่วยล่าง หนึ่งครั้งแล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกแปดนะครับ สี่ สามสิบสองได้สอง สอง สองก็เป็นสี่ได้สี่ สอง หนึ่งครั้งก็ได้สอง ศูนย์ หนึ่งครั้งก็ได้ศูนย์ ห้าก็ขึ้นห้า สองบวกสี่ก็เป็นหก หกบวกสองก็เป็นแปด แปดบวกศูนย์ก็เป็นแปด แปดบวกห้าก็เป็นสิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สามบวกแปดก็ได้ สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับ ต่อมาสูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่นี่นะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับ สูตรที่สี่อันนี้ เป็นสาม ตัว หมุนครั้งที่ สามนะครับ อันนี้ก็ครั้งที่สี่นะครับ ลืมเขียนไว้ให้นะครับ อ่ะมาดู สูตรที่สี่ ใช้หลักร้อย หมุนครั้งที่สามนะครับ หนึ่งครั้งบวกกับหลักร้อยหมุนครั้งที่สี่ สองครั้งแล้วก็บวกกับหลักหน่วยหมุนครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกสองแล้วก็บวกหนึ่งนะครับ เช่น เก้า หนึ่งได้เก้า สี่ สองได้แปด สาม หนึ่งได้สามนะครับเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามก็เป็นยี่สิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งก็ได้สามนะครับ อ่ะทีนี้เราก็เอามาใส่ตารางกันนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ สามแปดนะครับ สามแปด สูตรที่สองได้ เก้าหนึ่งสามนะครับ เก้าหนึ่งสามนะครับ สูตรที่สามได้ สามหนึ่งนะครับ ก็สามหนึ่งนะครับ สูตรที่สี่ได้ศูนย์สองสาม ก็ได้ศูนย์สองสามทีนี้เรามาดูนะครับ ตัวที่ชนกันทั้งสี่ทั้งสี่สูตรก็คือ สาม ครบสี่สูตรนะครับสาม หนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรแล้วก็สี่สูตรนะครับ ก็ ทั้งสี่สูตรชนที่เลขสามตัวเดียวนะครับ ชนที่เลขสามตัวเดียว ก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับ หลักสิบบนสี่สูตร ชนตัวเดียว เลขที่ได้ ชนทั้งสี่สูตรก็คือ เลขสามนะครับ ให้ท่านผู้ชมนั้นลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ งวดนี้เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ